ผมไม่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 เถียงแล้วครับว่าโซเชียลจะเป็นยังไงนะครับ
เออ
แต่ผมในฐานะที่อยู่กับประชาชนมาเนี่ย ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับผมอยู่กับหลังการเมืองมาเนี่ยยี่สิบสามสิบ ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเป็นประธานชาวนาแห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นนี่เรารู้ว่ากระแสสังคมเป็นอย่างไรนะครับโซเชียลเนี่ยผม
เออ
ปฏิเสธผมไม่แล้วครับว่ามีการจัดตั้งขึ้นมานะครับ ผมเองเนี่ยโดนจนจนจนชินแล้วเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าไม่โดนโซเชียลด่านอนไม่หลับนะพี่พี่สยศ
หมายความว่า คือโซเชียลด่า
ครับ
ไม่ต้องอ่านเลย
ไม่ต้องอ่าน
รู้แต่ก็บอกว่าเขาจัดตั้งเหรอ
ครับ แน่นอนนะฮะแน่นอน ท่านศิธาจะเถียงหรือไม่ก็ตามเนี่ย
เออ
ตรงนี้มันเป็น ไอ โอ ของของพรรคการเมืองของนักการเมืองดังนั้นเนี่ยท่านศิธาต้องเปิดใจให้ให้มากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านคิดตามตามความคิดเนี่ย
เออ
ท่านศิธาก็ เข้ากับนักพรรคการเมืองใดไม่ได้ครับจะเห็นตัวอย่างล่าสุดนะครับ
ว่า
ก็ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะหรือว่า
เออ
จากที่จะร่วมรัฐบาลตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะ
อืมอืม กระแสที่แท้จริงคุณกิตติศักดิ์ก็บอกว่าคุณกิตติศักดิ์รู้ กระแสที่แท้จริง ไม่ใช่กระแสโซเชียลซึ่งเป็นการจัดตั้งกำลังบอกอย่างนั้นถูกไหม
แน่นอนนะแน่นอนเพราะว่าเราอยู่กับประชาชนเนี่ยนะผมผมเป็นสนชเพื่อประชาชนเนี่ย
เออ
ลงพื้นที่เกือบจะทั่วประเทศนะครับ
ไม่ไม่มีใครด่าคุณกิติศักดิ์เลยหรอ
มีไงผมถึงบอกว่าผมไม่ดูนะ
ไม่ไปถึงลงพื้นที่ไปเจอไอ้กิติศักดิ์อย่างนี้มีไหม
ไม่มีฮะมีแต่บอกว่าโอ้เนี่ยสวมาลงงานลงลงพื้นที่ทำงานให้ประชาชนเนี่ย ไม่มีสสก็ได้
พูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้ครับ
อ่ะแล้วย้อนกลับมาประเด็นเมื่อสักครู่เนี่ยคือกระแสที่แท้จริงคุณกิติศักดิ์ก็บอกว่า ผู้ที่กระแสจงรักภักดีกำลังพร้อมจะเข้ากรุงแล้ว
ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วก็นักการเมืองอย่าประมาทผมผมเรียนอย่างนี้ว่านักการเมืองอย่าประมาท
อืม อืม
ผมพูดทั้งหมดเนี่ยไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะย้ำนะไม่อยากให้กินเอ่อเกิดสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับแล้วจำคำผมไว้ว่า
อืม
บ้านเมืองนะถ้าถึงไปถึงตรงนั้นเนี่ย หนังม้วนเก่ามันจะกลับมาฉาย
คือ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ปีห้าเจ็ด รัฐประหาร
ผมก็จำไม่ค่อยได้
ปีห้าเจ็ด ยี่สิบสองพฤษภาใช่ไหม
ครับ
เกิดการรัฐประหารบ้านเมืองวุ่นวายเดี๋ยวจะปฏิวัติใหม่
เอ่อผมไม่พูดอย่างนั้นนะแต่ผมไม่อยากให้เกิดสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้แล้วเอ่ออย่างที่ผมเรียนว่า ยี่สิบสอง พฤษภาห้าเจ็ด มันจะกลับมาอีก
คุณศิธา เขาบอกจัดตั้งแล้วเขาบอกที่เขาเตือนด้วยความหวังดีเดี๋ยวปฏิวัติใหม่นะ
คือคือตรงเนี้ยคนดูอยู่แสนเจ็ดพันนะ
เฉพาะ YouTube นะฮะ
อ่าเฉพาะ YouTube แสนเจ็ดพัน
ไอยูไอเฟซบุ๊ก ประมาณสองหมื่น
ใน Facebook อีกก็ก็
TikTok อีกใช่ไหมวันนี้
ก็ก็เยอะเท่าเท่ากับว่าประชาชนในเขตเลือกตั้งเขตหนึ่งเลยนะ
อืม
รวมถึงทุกผู้ผู้ไม่มีสิทธิ์ด้วยมีสิทธิ์น้อยกว่านี้อีกอ่ะถ้ารวมเฉพาะผู้มีสิทธิ์นี่คือสองสามเขตนะสองสามเขตเลือกตั้งที่ดูอยู่คือใครก็จัดตั้งอะไรกันขนาดนั้นไม่ได้หรอกครับเขาจะตั้งก็เขาแค่แค่ว่าเออจะในพื้นที่แล้วก็เป็นพรรคในมุมที่เขาจะไปซื้อเสียงไปอะไรด้วยมันไม่เกี่ยวมัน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 คนละเรื่องกัน
อ่า คนละเรื่องกัน จัดตั้งไงเป็นแสน
อืม นักการเมืองพูดอะไรก็ได้ครับยกเว้นความจริงฮะ
จริงป่ะครับแล้วตรงนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยใครเป็นนักการเมืองบ้างครับ
นะ
ที่กินเงินเดือนหลวงอยู่เนี่ยที่สามคนเนี้ยมีใครมั่ง
ผม
ผม
ท่านท่าน
ไม่ใช่
มา
ท่านบอกว่านักการเมืองไม่พูดความจริงอ่ะตรงเนี้ยพี่สรยุทธ์เป็นป่ะ
ผมมา
ไม่ได้เป็น
เอ้ยผมก็ไม่ได้เป็นผมไม่มีเงินเดือนผมไม่ได้กินภาษีอากรราษฎรมีใครกินอ่ะ แล้วทำไมแล้วแล้วใครที่โกหกใครที่พูดไม่ได้
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหากว่ากกตรับรองแล้วไปรับตำแหน่ง
ครับ
เอากับผมไหมไม่รับเงินเดือนด้วยกันเอาไหม
ไม่เขาไม่ได้เป็น
ก็เอาเหรอ
ไม่ได้เป็น
อันดับเขาไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นเหรออ๋อ
เออนักการเมือง
ไม่ได้เป็น
ขอโทษขอโทษงั้น
มีคนเดียวตรงนี้ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้เอาเอาไม่ต้องขอโทษเอากลับมาใหม่
เออเออ
อืม
ไอ้ที่ว่านักการเมืองโกหกพูดไม่พูดความจริงอ่ะมันหมายถึงใครอ่ะ
นักการเมืองไม่พูดความจริงหรอก
อืม สวเป็นนักการเมืองไหม
เป็นสิ
เอาเป็นโอ้โห